3ละ หนึ่งดอกไป หนึ่งดอกไปฮารุบาลูรอก่อนนะ แค่ 4-5 นาทีนะสวัสดีครับพี่ สวูปไป ดีดิ <laughs> สวูปไป สวูปไป อะไรจะลูก ฮิตบ็อกเจ้ายาบอกให้เกมนี้ เอาเข็มมา โอ้ยด่านสวนสนุกด้วยด่านดิบด่านดีซะเหลือเกิน อันนี้น่าจะด่านลูกรักเซอร์มั้งโหตรงนั้นไล่ไม่ได้คนขี้เกียจ เอาเช็คโอ้โหเอาของมาผิดทุกคนเอาสเปลมาผิดชิบหายแล้ว เอาตัวทองไปหยองเดชมาเฉย อารมณ์บอลลูน โอเค รับสายตาแล้ว สวูไป อะไรจ๊ะ เอาไงลูก ไงลูกหนึ่งดอกไป อ๋อแม่มดแม่มดเออเนาะลืมไปเรามี ตัวทองพยองเดชไว้ใช้กับแม่มด อ้าวเรียบร้อยมึง สับอุ้ยโอ้โหสวูไม่ทัน ไอ้ห่านสวงสวูไม่ทันชิบหายละ ไอ้ห่านนะลูกเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวแม่มดอยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่มีเนาะ ไปตรงนี้เหรอโล่งดีโล่งดี คิดง่ายๆดีแล้วก็มีแม่มดมา เอ๊นี่มีเสียงคน เช็คดูกัน มีไหม ไม่มี เล่าหลอนไปเองโอ้โหนี่แหละ Survival โหขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งละ3ละ หนึ่งดอกไป หนึ่งดอกไปฮารุบาลูรอก่อนนะ เดี๋ยวเราเร่งเฟสรอ ไม่ต้องห่วงน้องกูซ้ำมึงแน่ ฉีกไปยัง เฮ้ยฉีกไปแล้วเหรอ น้องเขาฉีกไปยังนู่น ยังไม่ฉีกนี่ อืม อืม อืมหนึ่งดอกไป เรื่องสุดท้าย อะไรจะน้อง อ๋อแมวแมวแมว มามาเมียวอ่ะ อ้าวเรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยวลืมไปนี่น่ามันมี อันนั้นนี่ว่าฮารุบอลูนเรื่องสุดท้ายฮะ แทนที่จะไปช่วยนะนะไปได้ไปช่วยดิไปอันนั้นอะ ไปเอานักข่าวเฮียกู อะไรกูเนี่ย ไอ้ห่าเลยฮารุบอลูนมีนะนี่หว่า โอ้เหมือนกับปั่นไว้จริงๆพวกนี้ โอเคมาละ น่าจะมาแล้วหนึ่งคน อืม อืม สวูไป หนึ่งดอกไป อะไรน้องอุ้ยเกือบแล้วมึง ตัวทองพยองเดชไป น่าจะลายต่อไปคนล้ม เห็นหน้าเลยจุ๊บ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  สวูไป อืม อืม โอ้ยโอ้โห สัตว์นรกแล้วไงต่อ แล้วไงต่อแล้วไงต่อลูก อืม อืม อ๋อ กูว่างขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนโอ้โห สัตว์เอ้ยดูทุกคน แค่ 4-5 นาทีเนี่ยสวัสดีครับพี่ สวูปไป ดีดิ <laughs> เฮ้ย งั้นเราก็แขวนตรงนี้ทุกคนนะน่าจะเอาเสมอได้เกมนี้ <laughs> เฮ้ยพลาดตรงนักข่าวนี่แหละ รอดูก่อนรอดูก่อน โอ้ยเดี๋ยว ทำไม อย่าบอกนะ ไม่ใช่ อะไรวะอ๋อนึกว่าจะมีคนมาช่วย เอาไปละ อ๋อมันเปิดอยู่ตรงนี้นี่หว่า โอ้จบกัน โอเคก็ใช้ได้ โอเคมาเกม2เกมนี้ก็น่าจะแย่ๆหน่อยนะ <laughs> โอ้โหด้าน มึงเอาให้กูเล่นลูกพี่ โอ้ตรงนั้นบ้านเล็กเอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนั้นบ้านเล็กจุกยากทุกคนตรงนี้น่าจุกง่าย ไม่ดีเขาเรียกว่าไล่อ๋อแล้วตรงง่ายๆไม่มีคนซะด้วย ไม่เจริญละ แม่งกะให้กูไปตายตรงนั้นหรอวะ คือบ้านเล็กอะผมการันตีว่ามีคนแน่นอนแต่มันจุกยาก จุกยากไล่ยากดีกว่า พูดอีกอย่างว่าไล่ยาก สวูปไป ปั้งเข้าไปหนึ่งดอกโอ้โหอีนี่ด้วย คนนี้ได้เหรอ เอาโอ้โห นี่มึงกะจะไปจุ๊บเด็กอย่างเดียวเลยเหรอพ่อนม หนึ่งดอกไปเอา skill ไม่ใช่หรอกเอา skill ก่อน เอ ตึนตึนตึน เรียบร้อยช็อกสุดขีดไป อุ้ยอ๋อฟังไม้ช้าเฮีย คือมันก็ชอบมาจุกตรงนี้เนาะแต่ละองค์ ไปแล้วหนึ่ง ตรงนี้ซะด้วย ใครหนอ ฮันเนี่ยเจอแล้วหนึ่ง แต่ยังก่อนยังก่อน มันยังไม่ถึงเวลาชวะไป ฮันนะฮันนะฮันนะ โอ้ยโดนเฉย เรียบร้อยสวยงามพ่อหนุ่ม ขอบคุณมาก ใช่ไหมครับ อะไรเป็นไรลูก เป็นไร ไฟวิว เชี่ยเหลือสองเครื่องอีกแล้วไอ้ห่าเลย ไป งับไปหนึ่ง โอเคน่าจะไม่ให้ช่วยกันละ สวูไป สวูไป อะไรจะลูก hitbox ยาวๆบอกให้เกมนี้ hitbox killer ยาวๆเอา teleport กันแล้วกันใช้คุ้มละตอนนี้ พี่ใช้คุ้มแล้ว โอเคน่าจะยังมีคนมาช่วยนะยังมีหูขึ้นอุ้ย ซิซ่าเลยบอกให้ <laughs> เป็นไรวะเนี่ยปั่นไวชีพหายแต่ละองค์อุตส่าห์ซ้ำนะเนี่ย นี่ผมอุตส่าห์ซ้ำเลยนะมินาซัง อ๋อเจอแล้วหนึ่งฮารุบลูน ก็ชิวๆอ่ะเอ้า เอาอะไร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 อะ อะไรน้อง ไป อยู่ไหน <laughs> กล้าไหมล่ะกล้ามาช่วยไหม แล้วถ้ากูสวูปไปโดนนะ บอกเลยว่าเสร็จกูอ่ะ กล้ามาไหม กูเฝ้าก่อนตรงนี้ เอาหมอไปละ สวูปไป อ้าวเจอแล้วหนึ่ง ชี้ไม่ทันแม่งเอ้ย น่าจะเก็บเสมอแล้วทุกคนเนี่ย อุตส่าห์กูซ้ำเลยนะทุกคนดู ไอ้ห่านอุตส่าห์ซ้ำ อะไรกันคะเนี่ย คนแรกก็น่าจะไล่นานอยู่ระดับหนึ่งหรอก แต่แม่งอุตส่าห์ซ้ำเนี่ยซ้ำก็ซ้ำ อะไรกันวะ โห เสมอเฉย